ซาลาสดวลเงเซเก้ชิงแชมป์โลก IBF ในรุ่นแบนตัมเวต 13 ธันวาคมที่เม็กซิโก โดยล่าสุดนั้นศึกชิงแชมป์โลกที่ร้อนแรงส่งท้ายปี โฮเซ่ ซาลาสดาวรุ่งไร้พ่ายชาวเม็กซิโก เตรียมเปิดศึกชิงเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวตพิกัด 118 ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติ หรือ IBF กับทางแลนไดเงเซเก้นักชกจอมแกร่งจากแอฟริกาใต้ ในวันที่ 13 ธันวาคมนี้ที่ประเทศเม็กซิโก สถานที่จัดรอการประกาศอย่างเป็นทางการ ศึกนี้ถือเป็นการตัดสินหาเจ้าของแชมป์โลกที่ว่างลง หลังจากจุนโตะ นากาตานิแชมป์โลก 3 รุ่นชาวญี่ปุ่นสละตำแหน่ง เพื่อเลื่อนขึ้นไปชกรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวตพิกัด 122 ปอนด์ภายในสิ้นปีนี้สำหรับซาลาสนักชกในวัย 23 ปี เขามาจากเมืองติฮวาน่าเจ้าของสถิติสุดหรูชนะ 16 ไฟต์รวด เขาชนะน็อกถึง 10 ไฟต์ด้วยกัน เคยเป็นผู้ท้าชิงไฟต์บังคับของ IBF ต่อทางเรียวสุเกะนิชิดะ ก่อนที่ทีมของเขาจะยอมเปิดทางให้ไฟต์รวมแชมป์ระหว่างนิชิดะกับนากาตานิเดินหน้าต่อ โดยมีเงื่อนไขว่าไฟต์ต่อไปของซาลาสจะได้ชิงเข็มขัดแน่นอน และตอนนี้เวลานั้นก็มาถึงแล้ว เจ้าตัวเพิ่งอุ่นเครื่องเอาชนะคะแนนคู่แข่งไป เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา หลังห่างหายสังเวียนไปกว่า 1 ปี เพื่อรักษาความพร้อมก่อนศึกใหญ่ปลายปีนี้ ทางด้านเฮเซเก้นักชกในวัย 30 ปี เขามาจากเมืองซาดาประเทศแอฟริกาใต้ สถิติการชกชนะ 16 ครั้งชนะน็อก 8 ครั้งเขาแพ้ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง แม้จะขึ้นชกไม่บ่อยนัก แต่เขาเพิ่งโชว์ฟอร์มเด็ดชนะคะแนนอีริก กามโบอาเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับไฟต์กับซาร่าในครั้งนี้นับเป็นการออกชกต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต และเป็นการพิสูจน์ตัวเองในระดับโลกเต็มตัว การชกของทั้งคู่จะเกิดขึ้นเพียง 3 สัปดาห์ หลังไฟต์ชิงแชมป์โลก WBC ในรุ่นเดียวกัน ระหว่างเทนซิน นาซึกาวะ อดีตตำนานคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่น กับทาคุมะ อิโนเอะอดีตแชมป์โลก WBA ซึ่งจะดวลกันในวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้ที่กรุงโตเกียวสำหรับรุ่นแบนตัมเวตพิกัด 118 ปอนด์กำลังจะกลับมาระอุอีกครั้ง ทั้งซาลาสดาวรุ่งเจ้าถิ่น และทางเนเซเก้ผู้ท้าชิงจากแดนกาลทวีป ต่างหมายมั่นจะคว้าเข็มขัดโลกเส้นแรกในชีวิตให้ได้ ในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นั่นเอง เอาละครับ ใครกำลังมองหากางเกงกีฬา กางเกงฟุตบอลวอลลิก ใส่สบาย ทุกจังหวะการเล่น เนื้อผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์ 100%นุ่มเบา สบาย ระบายอากาศดี แห้งไวไม่ต้องรีด พร้อมโลโก้ปักสุดเท่ มีหลายสีหลายสไตล์ให้คุณเลือก สนใจกางเกงกีฬาวอลลิก ราคาโดนๆ จิ้มแท็กสินค้าด้านล่างซ้ายมือได้เลยครับ